สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ช่องการแสงทองมีเดียชาแนลครับ วันนี้กลับมา พบกันเช่นเคยนะครับในช่วงบ่ายๆครับของทุกวันก็ห่างหายไป 2 วันด้วยกัน ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ พี่น้องที่อยู่พื้นที่แต่ละจังหวัดที่แจ้งราคาแพะกันเข้ามาด้วยนะครับทางภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ พี่น้องทางสป.ลาวนะครับราคาจากต่างประเทศเลยวันนี้นะครับเมื่อ 2 วันที่ผ่านมามีพี่น้องแจ้งราคาแพะเข้ามาจากต่างประเทศ วันนี้ขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมที่ติดตามทางช่องการแสงทองมีเดียชาแนลครับวันนี้แสงทองฟาร์มแพะนมอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ เพจนะครับเพจ Facebook ครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทที่คุณผู้ชมให้การต้อนรับเป็นอย่างดีสำหรับน้ำหมักเพื่อสุขภาพที่ดีของแพะ พี่น้องพื้นที่ทางต้องบอกว่าทุกจังหวัดเกือบจะทุกจังหวัดเลยนะครับพี่น้องทางภาคอีสานภาคกลางทางอีสานตอนล่างแล้วก็ทางภาคตะวันออกแล้วก็พี่น้องทางภาคใต้ก็สั่งจองกันเข้ามาสำหรับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกท เพื่อสุขภาพที่ดีของแพะครับสรรพคุณก็ดูแลในเรื่องของ ถ่ายพยาธินะครับ ช่วยในเรื่องของการ แก้ผอมแห้งของแพะ แล้วก็สุขภาพแพะวันนี้ก็ในเรื่องของ การเจริญอาหารของแพะทำให้แพะกินอาหารได้มากขึ้นนะครับแล้วก็หลายๆปัจจัยที่ทำให้แพะสุขภาพดีนะครับผิวพรรณดีขนสวย แล้วก็พี่น้องที่เอาน้ำหมักของเราไปใช้กับ วัวก็ได้กับควายก็ได้นะครับกระบือก็ได้นะครับหรือว่าพี่น้องที่ใช้กับหมูก็ได้ครับ เป็ดไก่ได้หมดเลย นะครับสมาร์ทโกทนะครับน้ำหมักเพื่อสุขภาพที่ดีของแพะ ก็ทางเบอร์ add ไลน์นะครับ 0939654964 ครับ ป้าบะมีนะครับ ก็ยังเป็น แพะ บอที่อยู่ ในฟาร์มของเรานะครับ ก็คุณผู้ชมก็ดูเองนะครับนี่คือหน้าตาของป้าบะหมี่นะครับซึ่งก็ เป็น เจ๊ใหญ่อยู่ที่นี่นะครับเป็นป้าที่นิสัยดีและก็ดูแลง่ายนะครับสำหรับป้าบะหมี่ วันนี้เพื่อนๆ FC ก็มีอยู่ ที่รู้จักป้าหมี่เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับพี่น้องที่สอบถามเรื่องของสุขภาพแพะ ติดต่อฟาร์มแพะนมเข้ามานะครับก็แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย มีคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกันต่อเนื่องนะครับหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็รวมไปถึงพี่น้องที่สอบถามเรื่องของแพะเด็กมาด้วยนะครับแพะเด็กก็เป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะนำแพะเด็กมาเลี้ยงนะครับเพื่อเริ่มต้นศึกษาว่าการเลี้ยงแพะนั้นเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ทั้ง สุขภาพแพะควรจะดูแลอย่างไรในช่วงฤดูกาลต่างๆนะครับเลี้ยงแพะอย่างมืออาชีพอย่างไร ทั้งประสบการณ์ทั้ง ปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้พี่น้องนั้น ได้ความรู้ได้ประสบการณ์นะครับจากการทดลองเองเลี้ยงเองนะครับเบื้องต้นที่พี่น้องเลี้ยงกันอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าเกษตรกรนั้นเลี้ยงแบบ มีความพร้อมมากที่สุดเลยก็คือมีแปลงหญ้านะครับการเตรียมตัวสำหรับการเลี้ยงแพะมือใหม่นะครับการเตรียมแปลงหญ้า การเตรียมความพร้อมในเรื่องของโรงเรือนส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็แปลงที่ทำให้เขาปล่อยลงมาเดินเล่นได้ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็แปลงหญ้าที่ปล่อยให้เขาเข้าไปในแปลงหญ้าได้ด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือแปลงหญ้าที่ทำให้เราได้มีพื้นที่ตัดหญ้าให้เขากินโดยตรงนะครับอาจจะมีเครื่องสับบ้างไม่มีบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ บางพื้นที่ในการเตรียมความพร้อมก็จะมีความหลากหลายในแต่ละ ท่านที่วางแผนที่จะเลี้ยงแพะกันนะครับ เกษตรกรที่เลี้ยงแพะ เลี้ยงแล้วขายให้ใคร เลี้ยงแล้วจะได้ประโยชน์อะไรจากการเลี้ยงแพะนะครับ อาชีพมาแรงจริงหรือไม่เกษตรกร เลี้ยงแพะแล้วโตแล้วบอกว่าไม่มีที่ขาย เกษตรกรเลี้ยงแล้วบอกว่าต้นทุนไม่สูงมากแต่ขายได้น้อยมากราคาต่ำมาก คงเป็นบางพื้นที่นะครับคงเป็นบางพื้นที่แล้วก็ทั้งเกษตรกรที่ อยู่ในสถานการณ์โลกโซเชียลด้วยนะครับก็ติดต่อสอบถามทางโลกโซเชียลสำหรับพ่อค้าที่รับซื้อแล้วก็ทั้งเกษตรกรเองที่เลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์ นะครับเลี้ยงเพื่อบอกต่อๆกันไปว่าใครสนใจที่จะมาเลี้ยงแพะส่วนหนึ่งเกษตรกรที่เลี้ยงแล้วนะครับมีที่ ออกแพะอยู่แล้วนะครับเป็นปกติของการเลี้ยงแพะอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ ฟาร์มแต่ละฟาร์มนั้น นะครับมีการจัดการที่มีความต่างกันนะครับ ความพร้อมแล้วก็การติดต่อสำหรับ เกษตรกรที่เลี้ยงแพะอยู่ในเครือข่าย เกษตรกรที่เลี้ยงแพะแบบมีกลุ่ม นะครับก็จะมีผลดีโดยรวมทั้งหมดนะครับส่วนเกษตรกรที่เลี้ยงแล้วไม่มีเพื่อนไม่มีกลุ่ม ไม่มี การรวมกลุ่มกันตั้งแต่แรกนะครับก็จะอาจจะรวมกลุ่มกันหลังจากเลี้ยงมาแล้ว3เดือน6เดือนหรือว่าเกษตรกรที่ เลี้ยงแพะที่มีกลุ่มชัดเจนนะครับให้การสนับสนุนกัน แบ่งปันความรู้เอื้ออาทร นะครับแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนกัน แม้กระทั่ง บางฟาร์มที่มีกลุ่มนะครับก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยน พ่อพันธุ์สลับกันได้ด้วยนะครับในช่วงหลังก็ถือว่าเป็นเกษตรกรที่มีแนวคิดมีการรวมกลุ่มทำอาหารต้นลดต้นทุน นะครับการรวมกลุ่มที่ ทำให้ได้ประโยชน์ได้หลายทางนะครับซึ่งจะเป็นการลดต้นทุนสำหรับการเลี้ยงแพะโดยตรงเกษตรกรก็มีแปลงหญ้าคนละเล็กคนละน้อยก็แบ่งปันกันได้ด้วย แล้วก็มีเครื่องสับประจำกลุ่ม มีทั้งการทำอาหารข้นก็คือการทำอาหารเม็ด นะครับผลิตเองในกลุ่มเป็นต้นนะครับก็จะทำให้ต้นทุนในการผลิตแพะ ลูกแพะนั้นมีความลดต้นทุนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ครับเกษตรกรที่เลี้ยงแพะ แล้วก็สนใจที่จะมีการรวมกลุ่มนะครับจุดที่ออกรับแพะ นะครับพื้นที่ที่ มีฟาร์มแพะมากในอำเภอเดียวกันในจังหวัดเดียวกันหรือมีการรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับก็จะส่งผลดีให้กับเกษตรกรที่เลี้ยงแพะโดยตรง นะครับซึ่งนำมาซึ่งผลประโยชน์กับกลุ่มโดยตรง เกษตรกรก็จะได้รับประโยชน์โดยตรงจาก ส่วนของการรวมกลุ่มหรือว่า มีการรวมจุด นะครับจำหน่ายแพะได้ด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ ความ ที่พี่น้องนั้นมีกลุ่มมีสาขา มีจุดที่จะต้องพูดคุยกับทางพ่อค้าโดยตรงด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็ผลผลิต ที่ได้นะครับจากการเลี้ยงซึ่งต้นทุนไม่สูงมากนะครับก็ว่ากันไปสำหรับการเลี้ยงแพะแบบลดต้นทุนเกษตรกรที่มีปล่อยไร่ทุ่งเกษตรกรที่มีโรงเรือนหรือว่าเกษตรกรที่ ผลิตลูกแพะต่อเนื่องนะครับออกจำหน่ายภายในพื้นที่เดียวกัน นะครับมีฟาร์มที่เกิดขึ้นมากมาย เป็นต้นนะครับก็จะทำให้เกษตรกรนั้นลดต้นทุนในการผลิตลูกแพะ นะครับจำหน่ายลูกแพะได้อย่างสบายนะครับ ขอบคุณนะครับเกษตรกรที่แจ้งราคาแพะเข้ามาครับ110 บาทนะครับ2 เดือนให้หลังก่อนหน้านี้ก็จะมีราคา110 บาทนะครับโดยตรงนะครับ10 ถึง 19 กิโลกรัมครับ เรียกว่าเป็นแพะขุนที่เป็นเรทราคาที่สูงที่สุดนะครับแล้วก็ทั้งราคาแพะในช่วงน้ำหนักไม่เกิน19 ถึง 25 กิโลกรัม19 ถึง 30 กิโลกรัมเป็นต้นก็105 บาท110 บาท นะครับบางจังหวัดก็อาจจะได้ถึง115 บาท นะครับแพะทางพี่น้องทางภาคใต้นะครับก็ชัดเจนนะครับต่อเนื่องกันมา155 บาท150 บาทพี่น้องทางสป.ลาวก็135 บาท140 บาทนะครับก็เป็นเรทราคาที่พี่น้องนั้น มี สำหรับ เกษตรกรที่มีกลุ่มนะครับเกษตรกรที่ไม่มีกลุ่มก็ถือว่าได้ราคาที่ดีนะครับจากการที่เรา มีทั้งพ่อค้าในโลกโซเชียลด้วยนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็พ่อค้าที่อยู่ในพื้นที่แต่ละพื้นที่มีชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ราคาของแพะ ทางฟาร์มเองก็น่าจะกำหนดราคาได้เองด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็ ทั้งส่วนที่พ่อค้ากำหนดก็พ่อค้าก็กำหนดลงมาต่ำนิดนึงนะครับส่วนราคาที่เราจะแจ้งพ่อค้าว่าเราต้องการราคานี้นั้นก็เป็นเรื่องของทางฟาร์มที่ต้องกำหนดเองได้ด้วยนะครับก็คงจะพึ่งพา ต่างพึ่งพาอาศัยกัน วันนี้กับ สมุนไพรสมาร์ทโกทขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ทั้งพื้นที่ไหนบ้างที่สั่งจองไปบ้างหลายๆจังหวัด นะครับทั้ง ภาคเหนือนะครับทางภาคกลางทางชัยนาทนครสวรรค์ทางอ่างทอง ลพบุรีนะครับพี่น้องพื้นที่ทางเพชรบูรณ์นะครับก็มีการสั่งจองกันโดยเฉพาะทางพี่น้องทางภาคอีสานตอนบนนะครับทางหนองคายอุดรธานีทางหนองบัวลำพู นะครับสมาร์ทโกทสำหรับน้ำหมักสมุนไพรเพื่อสุขภาพถ่ายพยาธิเจริญอาหารบำรุงธาตุบำรุงเลือด นะครับช่วยขับลมนะครับลดท้องอืดนะครับสำหรับแพะได้ด้วยวันนี้ก็ทั้ง สัตว์เลี้ยงโดยทั่วไปก็ใช้ได้นะครับสำหรับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทวันนี้คุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้ครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับ EP นี้ลาไปคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ